ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับกรุงเทพไปซะแล้วนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติหลายท่านที่ได้มีการเดินทางมาท่องเที่ยวยังกรุงเทพและได้มีการเดินทางมาเยี่ยมชมสวนลุมพินี ก็มักจะให้ความสนใจกับสัตว์ที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับมีช่อง YouTube ของชาวต่างชาติก็ได้มีการเดินทางเข้ามาทำเรื่องราวดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คำเตือนวิดีโอนี้มีแต่เรื่องเหี้ย เหี้ยแล้วก็เหี้ย
Yeah.
Sorry, children.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับชาวต่างชาติ เมื่อได้มีการเดินทางมายังกรุงเทพมหานคร และได้มีการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมสวนสาธารณะในกรุงเทพโดยเฉพาะสวนลุมพินีนะครับ นั่นก็คือการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับตัวเหี้ย ซึ่งในหลายๆวิดีโอของยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่ได้มีการมาเยี่ยมเยือนสวนสาธารณะแห่งนี้ ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะให้ความสนใจกับสัตว์ชนิดนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะดูเป็นของที่ธรรมดาสำหรับผู้คนในสวนลุมพินี แต่ว่าในมุมมองของชาวต่างชาติก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ Amazing เอามากๆ เพราะการที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ในใจกลางเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพแบบธรรมชาติ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับพวกเขา ซึ่งสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Dav Kaufman Reptile Adventure ซึ่งช่องดังกล่าวนะครับ เป็นช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตสัตว์โลกต่างๆ โดยมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกเพื่อสำรวจชีวิตสัตว์ โดยคุณเดฟพร้อมกับแขกรับเชิญของเขาคุณอดัม ได้มีการมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองนะครับ หรือที่เราเรียกกันอย่างคล่องปากว่าตัวเหึ้ยในสวนลุมพินี โดยทางช่องได้มีการกล่าวไว้ในวิดีโอว่า ขณะนี้เราอยู่ในใจกลางกรุงเทพ ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่ผมชอบที่สุดในโลก และนอกจากนี้คุณเดฟยังได้บอกด้วยนะครับว่า ในทุกๆครั้งที่เขามากรุงเทพ เขาจะต้องมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ โดยเขายังได้บอกอีกว่า สวนสาธารณะแห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่ามหัศจรรย์มาก เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มีสัตว์ชนิดนี้จำนวนมากอยู่ในใจกลางกรุงเทพ โดยเขาได้บอกเหตุผลไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ในใจกลางเมือง แต่ว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ก็มีปลาเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้สัตว์ชนิดนี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในใจกลางเมืองใหญ่ โดยในวิดีโอนะครับ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้มีการถ่ายทำตัวเหึ้ยขนาดต่างๆจำนวนหลายตัว โดยเขาบอกว่าเขาชอบสวนสาธารณะแห่งนี้ เพราะว่าในทุกๆ ห้าร้อย ฟุต เขาก็จะเจอสัตว์ชนิดนี้ แล้วถ้าคุณได้เดินทางมาประเทศไทย แล้วถ้าคุณอยากจะเห็นสัตว์ป่าชนิดนี้ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่คุณควรจะต้องมา ซึ่งในวิดีโอดังกล่าวพวกเขาทั้งคู่ก็ได้มีการถ่ายทำกันอย่างใกล้ชิดมากนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกพี่ๆเหล่านั้นก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ยอมอยู่นิ่งๆให้ถ่ายภาพ ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ซึ่งในจุดนี้นะครับถึงกับมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ไว้ว่า เห็นไหมแม้แต่สัตว์ประเภทนี้ยังมีความเป็นมิตรเลย และนอกจากนี้นะครับทางคุณเดฟยังได้มีการกล่าวชื่นชมสวนลุมพินีด้วยนะครับโดยเขาได้บอกไว้ว่า นอกเหนือจากการที่มีสัตว์จำนวนดังกล่าวเป็นจำนวนมากแล้วสวนสาธารณะแห่งนี้ก็ยังมีกระรอกเป็นจำนวนมากและผู้คนที่ใช้ชีวิตที่นี่ต่างก็ดูชิลบางก็เล่นไทชิอยู่ท่ามกลางรอบๆตัวเงินตัวทองเหล่านี้อีกด้วย โอเคครับทีนี้เราลองมาฟังในส่วนของความคิดเห็นกันบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนของความคิดเห็นจากชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็ต่างเข้ามาชื่นชมกับสวนลุมพินีนะครับซึ่งหลายท่านก็เลยเถิดถึงขนาดว่าประกาศจะต้องมาสถานที่แห่งนี้ให้ได้ในสักวันหนึ่ง รวมถึงบางท่านนะครับถึงขนาดมีการเข้ามาตั้งคำถามว่า ทำไมสวนสาธารณะในประเทศของเขาถึงไม่เป็นแบบนี้บ้าง เอาละครับเดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดูนะครับ โดยท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมไม่มีวันเบื่อที่จะดูวิดีโอของสถานที่นี้และผมจะต้องไปที่นั่นให้ได้ในสักวันหนึ่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามากล่าวชื่นชมทางช่องนะครับ โดยเขาบอกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าผมชอบพวกคุณสองคนมากแค่ไหนและสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นสถานที่ที่สุดจะน่าทึ่งพร้อมกับสัตว์เลื้อยคลานตัวโปรดของผม คราวหน้าผมจะต้องไปที่นั่นเพื่อไปแจมกับพวกคุณให้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเลยครับ ท่านนี้ได้เข้ามาเล่าประสบการณ์การมาเยือนสวนลุมพินีนะครับแต่เขาบอกว่า ฉันจำการเดินทางครั้งล่าสุดที่สวนสาธารณะแห่งนี้ได้ที่นั่นมันดูผ่อนคลายมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ได้เข้ามากล่าวชื่นชมช่องนะครับโดยเขาบอกว่า คุณทั้งสองเดฟและอดัมช่างมีเคมีที่เข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อและเนื้อหาของพวกคุณในประเทศไทยนั้นก็เป็นเนื้อหาที่ดีที่สุดบน YouTube ของพวกคุณเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า สวนสาธารณะแห่งนี้ช่างเป็นสวนที่ร้อนแรงขอขอบคุณพวกคุณที่พาเราไปที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าเราสามารถอยู่ใกล้กับสัตว์ที่สวยงามเหล่านี้แบบใกล้ๆขนาดนี้ได้พวกคุณโชคดีมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันรัก monitor lizard จริงๆแล้วฉันก็อยากจะมีมันไว้ครอบครองสักตัว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมสวนสาธารณะที่มีทั้งหมดในโลกมันถึงไม่เป็นแบบนี้บ้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป คุณลองนึกภาพสวนสาธารณะประมาณนี้ในอเมริกาดูสิมันคงจะสวยงามมากแต่ว่ามันอาจจะคล้ายกับที่ฟลอริดาที่มีตัวอีกัวน่า ขอขอบคุณเดฟและอดัมสำหรับการแบ่งปัน downtown ของกรุงเทพให้กับพวกเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็ได้เข้ามากล่าวติดตลกไว้เล็กน้อยนะครับโดยเขาบอกว่า อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยก็คือพวกมันสามารถหาอาหารได้และดูเหมือนว่าที่เมืองไทยจะมีอาหารเยอะซะด้วย ขอบคุณสำหรับเนื้อหาของพวกคุณประเทศไทยยอดเยี่ยมจริงๆความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าผมได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวนอกประเทศผมจะไปประเทศไทยอย่างแน่นอนเพื่อผมจะได้ไปเยี่ยมชมสวนสาธารณะแห่งนี้และได้ไปเยี่ยมชมสัตว์ที่สวยงามเหล่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า สัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ยอดนิยมสำหรับผมอันดับที่สองรองจากอาร์เจนไตน์เทกัสถ้าผมได้ไปที่นั่นผมคงจะเสียเวลาไปที่สวนแห่งนั้นมากมายแน่ๆสำหรับอาร์เจนไตน์เทกัสก็เป็นกิ้งก่าอีก หนึ่งพัน นะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเสียดายมากที่ฉันไม่รู้เรื่องนี้ตอนที่ฉันไปกรุงเทพในปี สองพันหก ถ้ารู้อย่างนี้ฉันจะไปที่นั่นแทนที่จะไปช้อปปิ้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป แฟนของผมจะไปกรุงเทพในปีหน้าและผมก็บอกกับเธอว่าถ้าเธอไม่ไปสวนสาธารณะแห่งนี้ผมจะโกรธเธอมากและผมก็หวังว่าเธอคงจะได้ไปที่นั่นนะ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับโดยเขาบอกว่า สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในประเทศไทยถ้ามีใครไปทำร้ายก็จะถือว่าผิดกฎหมายดังนั้นคนไทยก็จะไม่ไปรบกวนสัตว์เหล่านี้ เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับท่านนี้ได้มีการเข้ามาพูดถึงเรื่องของกระรอกในสวนลุมพินีนะครับโดยเขาบอกว่า ลูกสาวของผมก็เคยให้อาหารกระรอกในสวนสาธารณะแห่งนั้นด้วย ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวและรวมถึงความคิดเห็นของชาวต่างชาติจากช่อง YouTube Dav Kaufman Reptile Adventure ซึ่งทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ